เฮ้ยมีตัวยัดเรา เราถึงก่อนเราถึงก่อน ไม่มีเกาะอ่ะคิมมีตัวอยู่ข้างล่างคิม โดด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 พร้อมกันเลย อ่าตายละ คนเลยเยอะมากเลยสิบสี่คน เข้าข้างในกันตรงกลางไม่ได้ฟาร์มเลย มีคนบินไปบินมาอยู่
อยู่อยู่สะพาน
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไปนู่นแล้วเหรอ
พานอยู่ขึ้นมายิงมัน
สวย สวย ตอนนี้อยู่ข้างล่าง น็อกน็อก น็อกอีก ปั๊มยาน ข้างนอกมาข้างนอกมาระวังระวัง ตรงรูอ่ะเออตรงนู้นแหละเออแหละเออระวัง
ผมเก็บกระสุนมาครบ
ลงมาใหม่ไม่พัก บนหัวเราบนหัวเรา มันง้างเน็ตมา โดน อยู่บนหัวกิน
โอเค
เฮ้ยลงมาใหม่อีก น็อก น่าอยู่ข้างบนไปเนี่ย น็อก เฮ้ยอยู่นี่อยู่หน้าฮิม มันลงมาใหม่ไม่พักเลยอ่ะ มาอยู่ฝั่งนู้นละ เสียงเนี่ย เสียงยิงฝั่งนู้นละ อ่ะตามไปตามไป ตามเสียงปืนไป
อ่า
อยู่ข้างบนอ่ะ สวย ซ้ำเลยซ้ำเลยเรา อืมน็อกก็ซ้ำ
ต้องปืน
คานไปไหนไม่รู้แล้ว คานลงล่างแล้วมั้ง
ไม่ไหน
คานไปไหนไม่รู้ละ ลงล่างอ่ะ มีศพใคร ตอนนี้ป่ะได้คิวป่ะ
ไม่ได้
ไม่ใช่ มีตัวลงใหม่มีตัวลงใหม่ ฮ่าฮ่า drop shot
เออห้า
เหลืออีกสามคน
สอง ห้าสาม
อืม นี่เหลือห้าละ สามคนรวมเรา บินหาเลยสามคนอะ น่าอยู่อีกฝั่งอะเราไปเปิดของก็ได้ปะ มันนี่มากดของตรงกลาง นี่ เอ็ม โฟร์ อยู่นี่ก็มี เดี๋ยวเขาก็มาถ้าเรากดล่อ เราฟังเสียงเท้า ยังไม่ลงใช่ฮะยังไม่ลงนะเกมท้ายละเกมนี้จบกับพักละ อ๋อเหลือคนเดียว อยู่นู่นอยู่นู่น
เออ
แต่คนเดียวนี่มาเก็บมานี่ดิเก็บชุบตัวเองอ่ะเก็บแล้ว
ยัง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 เออเออเออ
คนมันอยู่ฝั่งนู้น
ไกลเลยอ่ะ
ไปแล้วมันออกไปแล้วเอาเย็นไปเก็บที่ชุบตัวเองเลยมันโดดไปแล้วโดดหนีไปแล้ว ไม่สู้เลยแบบหนีไปเลย
อืมเออ
ไม่ต้องเอาก็ได้ปะเราช้าเราไป ลงข้างล่างเลย หายิงเลย เนี่ยมันน่าจะโดดตรงนี้ไปไหม เราก็ตามตูดไป ตามตูดตามตูดอุ้ยสวัสดีคุณกระเตนครับขอบคุณของขวัญนะครับผม เราขอบคุณของขวัญจากคุณกันที่มาด้วยนะครับ เนี่ยบินไปนู่นเลยเมืองใหญ่เห็นปะ ตามมา
อืม
น่าจะใกล้ถึงอยู่อาจจะถึงเลยก็ได้นะ ถึงไม่ถึงไม่รู้ ไม่น่าถึงแต่ใกล้ถึง
อืม
อุ๊ยมันโดดไกลมากเลยเนี่ยเอ้ยมีคน โอ้ยกินจะน็อก ช่วยด้วย เข้าบ้าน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 มาเร็ว
อืม โอ้ยตก
จะปาระเบิดฆ่าเขา
โอ้
นู่นอยู่นู่นคน
Watch out!
นี่ก็
ปะเจ็บปะ
ใช่ใช่ใช่ความยาว
เดินใส่เลยกินไหม เฮ้ยรีบบินจังมันไม่ถึงอะน่ะเอาใกล้ๆแล้วค่อยบินก็ได้ เห็นไหม ไม่ถึง รถระเบิด
ไม่ได้เสียงเพลงนะ
สวย ตัวโดนระเบิดไปไหนเลย อ้าวตัวโดนระเบิดหายโดนระเบิดอะ ซ้ำแล้วเหรอ
น้องก็เปิด
ตัวบนบ้านอะกินซ้ำแล้วเหรอ
ตรงบนบ้าน
อ๋ออยู่นี่
ยังยังยัง
อ้าวมันเดินไปไหนแหละอยู่ข้างบนอะ หาตัวไม่เจอ ยิงน็อกไปแล้วนะ อย่าบอกว่าขึ้นด่านฟ้า ด่านฟ้าก็ไม่น่าเอ้ยขึ้นได้ไงอะ ประตูมันปิดอยู่อะ มีรถไหมเนี่ย ไปดู
ข้างๆอ๋อ
ดูรถตรงนู้นปะ ในเมือง เฮ้ยอะไรอ่ะ มีคนยิงฟินิกซ์มา
โอ้
หลังบ้านอยู่หลังบ้าน เนี่ยหลังบ้านฟ้าเนี่ย สวย เกมมันดูคล่องแคล่วใช่ไหม มันไม่เหมือนแบบอารีนาหักปุ๊บผ่าตัด เติมกระสุนก็เติมเองใช่ปะ
ใช่มันยุ่งยาก
อันนี้นี่แบบปุ๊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 บปั๊มยาก็ปุ๊บจบ
ใช่
เปลี่ยนแม็กก็ยิงปุ๊บเปลี่ยนได้เลย อารีนามันเป็นแบบเดินเกมช้า อันนี้มันเดินเกมไวได้ เฮ้ยอย่าชน เติมน้ำมันก่อน มีเติมน้ำมันด้วยนะ โคตรเฟี้ยว ซื้อของไหม ซื้อของได้
ดีว่าอยู่
เนี่ยซื้อของตู้ขวามือ
ที่กินแล้ว
ซื้อเกาะ ซื้อหมวกใหม่
ไปเล่นเกมเลย
ไป น้ำมันเต็มถัง อุ้ย airdrop ลง เฮ้ย มีตัว อันนี้ ขาดิไอ้กิน
อ๋อ
อยู่ในบ้านเล็ก อยู่ในบ้านเล็ก รีบออกมาทำไม ลังปลาไฟแบบเผาอยู่เลย รีบออกมาแส เฮ้ย ใครวะน่ะ เนี่ยกินมี พี เก้าสิบเนี่ยเมา
ไปกองเหรอ
อืมในกล่อง
เออนะทิ้งกระสุนก่อน
รอวงบีบบีบไปไหนไม่รู้ นะจอดนี้แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บรอแป๊บ เป็นอาสาลงฟ้า ตายตาพญาคน เข้าใจว่าโลกเป็นเดินและแสงจะนั้นสา ต้องลาของข้าต้องดินถูกขี้ตา อยากไปขับไอ้นี่แหละ
ลูกค้าเหรอ
อืม เขาบอกมีตัวแรงด้วยนะ ปะ
ได้
ตัวแรงสิบนาทีเจ็ดร้อยปะ ถ้าเราเล่นก็ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วมั้ง
ได้
สองพันเอ็ดโอ้โหเอาเรื่องเลยนะ
ครึ่งชั่วโมง
แต่จริงนี่อยากเล่นสักชั่วโมงหนึ่งอะ ถ้าชั่วโมงนึงก็โหสี่พันสอง
ที่เป็นเดือนที่ทำให้ขับ
ต้องรอเงินเดือนออกอะเล่นชั่วโมงหนึ่งได้
เหนื่อย ครึ่งชั่วโมงก็เหอะออกก็
ฮะ
เล่นมันเหนื่อยมากเลยเล่นเล่นตกพักเหนื่อยมากสองสองรอบแปดนาทีก็เหนื่อยแล้ว
เออ ใช่เหรอ ไม่ถ้ามันสนุกมันก็นี่ไง
ใช่
เขาบอกเจ็ดร้อยได้สิบนาที ตอนแรงอะนะ
ก็เป็นนาทีก็โอเค
ตัวกลางก็หกร้อยตัวกากก็ห้าร้อยมั้งเขาว่า เห็นที่เขารีวิว
อืม ใกล้ๆเองใกล้ๆที่แบบ เรียน
น่าจะมันกว่าไฟฟ้านะไฟฟ้ามันไม่มีเสียง ไอ้แป้ง
ก็เลย
เขาบอกว่าคนที่ขับ เอฟ วัน อะเริ่มมาจากกัวคาทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมันไม่มีที่ว่าช่วยการ
เฮ้ยมีตัวกินมีตัวเห็นปะซ้ายมืออะ
เออ คุณโดนชนตาย
ข้างบนอีกข้างบนอีกบนหัวบนหัวบนหัว เฮ้ยโดนลัดคิว มันมีอยู่ น็อกอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่
น่ามีคนวิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ เอาน็อกเฉย อุ้ย โดนหัว หลังมา
รถมา
หลังมาสอง ซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย เริ่มเดือดแล้วนะ น้องอีก หมดตี้หมดตี้
ยาเลย
เนี่ยแหละอยู่ข้างล่างตึกตรงตึกซีอ่ะ เดี๋ยวน่าจะวิ่งออกกัน อุ้ย วงไปไหนแล้วเนี่ย ปะ เอารถไป ตีนี้อยู่ครบสี่เลยอะ ดีนะเขาแบบดันมาแบบไม่ได้แบบมาพร้อมกัน มาทีละคนสองคน เฮ้ยอยากกินเห็นคนขี่เมฆปะ รอยิงเลย
ใช่ใช่ใช่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
รอยิงฟรี น็อกน็อกน็อก ต้นไม้บังไปแล้ว หมดหมดหมด หมดแล้วหมดแล้วปะ ขึ้น เกมนี้ไม่แบ่งกันกินยิงอะ ยิงให้ทันยิงให้ทัน ข้างหน้าบวกกันอยู่ บนบ้านตายละ
ไม่ต้อง ไปปั๊มยาก่อน
อืมปั๊มเลย
เออ
ไหนยิงมาวะน่ะ
เอ๊ะ
หมดหมดหมด เดินยิงแล้วเรา ขึ้นเขาเลย เดินขึ้นเขานี้เลย Let's go โดนยิงมาก็สวนอะ นี่เขาเรียกว่าเป็นการวัดคม ถ้าเราคมกว่าเราก็ชนะ แต่ถ้าเขาเยอะกว่าเราก็แพ้ <laughs>
มาสิ
เฮ้ยอย่าไปเก็บ airdrop ลูกนั้นมากเลย วงบีไปไหนเนี่ย วงบีไปอีเวนต์ เจอปะ
ไม่มี
น่าจะอยู่ในอีเวนต์อะ บนสะพานซูมดู นี่แน่เสียงเหมือนจะอยู่ในอีเวนต์นะ ฝั่งนี้ไม่มีแล้ว เข้าอีเวนต์ ใครไม่รู้วิ่งคนเดียว เก็บกรอบแป๊บ เดี๋ยวมารับ เฮ้ย อยู่ซ้ายมือกินระวัง ซ้ายมือตรงหลังต้นไม้ ตายตายตาย ใส่ชุดพรางด้วย
มันควรจะมีตัวหนึ่งก่อน มีค่อยๆเดิน
ในอีเวนต์น่ะระวัง ยิงให้ตาย ยิงให้ตาย
บอกว่า
สเปรย์ไปเลย สเปรย์ไปเลย
ตอน
บนสะพาน บนสะพานน็อกสอง อยู่บนสะพานหมดแล้วมั้งเนี่ย
สงสัย
น็อกสามน็อกสาม หมดตี้ เหลือตัวเดียว ตอนนี้ไอ้กินยิงเลย
อยู่ข้างในเปล่า
เรือข้างในนี้แหละ หาดู เดี๋ยวหาให้ นี่นี่อยู่หน้าเข็มหน้าเข็ม สวย มาเต้นมาเต้นมาเต้น
Best.